เนื่องด้วยฤดูกาลนี้นะครับเป็นฤดูกาลของมะนาวมะนาวจะสุกเยอะนะครับก็คือเราไม่สามารถที่จะนำมาบริโภคจนหมด เราก็เลยจะนำเอามาประยุกต์ใช้ในการทำน้ำยาเพื่อที่จะใช้ในงานด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการชำระล้างภาชนะต่างๆ การใช้เป็นน้ำยาไล่แมลง ถือว่าเป็นการนำเอาสิ่งที่เหลือใช้มาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดสำหรับวิธีการทำนะครับหลังจากที่เราไปเก็บมะนาวที่ร่วงหล่นมาแล้วนะครับเราควรที่จะล้างให้สะอาดแล้วเราก็จะนำมาหั่นพร้อมทั้งเปลือกทั้งเมล็ดเลย หลังจากที่เราหั่นมะนาวเสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปใส่ในภาชนะหมัก จากนั้นให้เราเติมน้ำตาลทรายแดงลงไป 100 กรัม จากนั้นให้เราเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์ลงไป 2 ช้อน จากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่า 1.5 ลิตร จากนั้นให้เราใช้ช้อนคนให้น้ำตาลทรายแดงเนี่ยละลาย หลังจากที่เราคนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับให้เราปิดฝาภาชนะหมักให้เรียบร้อย ตัวนี้เราจะใช้เวลาหมัก 7 วัน เราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้นะครับ ซึ่งน้ำหมักอเนกประสงค์จากมะนาวจะมีประโยชน์นะครับก็คือ1ละใช้ในเรื่องของการชำระล้างทำความสะอาดคราบไขมันคราบสบู่ต่างๆบริเวณห้องน้ำเราเทแล้วเราก็สามารถที่จะใช้แปรงถูได้เลย ข้อที่ 2 ก็คือเราจะนำมาใช้ในเรื่องของการทำการเกษตรอินทรีย์ เป็นทั้งปุ๋ยเป็นทั้งสารไล่แมลง เพราะว่าตัวน้ำหมักอเนกประสงค์จากมะนาวเนี่ยจะเป็นน้ำหมักรสเปรี้ยว ทั้งความเป็นกรดทั้งน้ำมันหอมระเหยที่มีอยู่ในเปลือกมะนาว สามารถที่จะป้องกันแมลงได้ดี เทคนิคการทำน้ำหมักอเนกประสงค์จากมะนาวเทคนิคนี้รับรองว่าได้ผลแน่นอนครับ